คือ คือสนามเป็นสนามทดสอบที่ใหญ่มาก ตอนนี้นะครับมีตามจุดจุดๆเดียว
ใช่
อ่า ตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานี
สถานี ค่ะ
Rough Terrain Mode นะครับ Rough Terrain
จาก V-Cross V-Cross
จากเมื่อก่อนเนี่ยมีเฉพาะตัวตัวท็อป
ตัวท็อป ตัว M แต่ตอนนี้
ใช่
V-Cross ทุกรุ่นไม่ว่าตั้งแต่เริ่ม
ที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ
อ๋อโอเคมีในทุกรุ่นที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ
มีให้เลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวใช่ใช่
ใช่ ใช่ เป็นสถานี
กำลังทดสอบแล้วมาเลยค่ะ
อ่าตอนนี้กำลังทดสอบอยู่ วันนี้เนี่ย
อ๋อ แล้วตัวนี้ก็ยังเป็นสีใหม่ด้วยพี่เจ
ทด สีใหม่ สี สีส้มใหม่
สีส้ม สีส้มใหม่
สีส้มใหม่ ล้อ เพิ่งจะแกะสติกเกอร์เลย <laughs> ล้อเพิ่งแกะสติกเกอร์
เราเราเพิ่งแกะ
ใหม่มากนะเนี่ยเพิ่งออกจากโรงงานเลยครับ
แกะกล่อง แกะกล่องเลย
แกะกล่องเลย
แกะกล่อง
กระดาษกล่องยังมีเลย
โอเคดูใกล้ๆเลยครับ
เอา
อ่า
นี่แค่ขับสองนะ
ใช่
ขับสองหลังนะ มาดูกันนะครับ
สองเอส สองเอสนี่ยังไงพี่
ตอนนี้จะเป็นสอง สองนี้ก็คือขับเครื่อง อ่า สองล้อหลังปกติ
อ๋อ
ก็คือเหมือนรถกระบะทั่วไปเลยใช่
ทั่วไปใช่ไหมคะอ๋อ ยังไม่ได้ใช้ระบบ โฟร์ wheel
ยังยัง
อ๋อ โอเค
ตัวนี้ก็คือที่เราขี่ อ่า ถนนปกติ
ค่ะ
ทางลูกรังบ้างที่มันไม่สมบุกสมบันนะครับ
แล้วนะครับ
อันนี้ สี่ แอล นะคะ
โอเคนี่คือ สี่ แอล นะครับ
อ่า ทีนี้ สี่แอล
สี่ แอลจริงๆกับ สี่ เอส เนี่ยนะครับคล้ายๆกันแต่จริงๆมันต่างกันแค่ที่อัตราทดนะครับ
ถ้าขับสี่เมื่อไหร่ รับรองเลยว่า เวียงผ่านไปได้ แล้วนี่แค่ขับสองเนี่ย ปกติล้อหนึ่งถ้าถ้ามันฟรีนี่คือไปไม่ได้แล้ว แต่ตัวนี้เนี่ย
อ๋อ
ตายมาที่ล้อข้างซ้าย
แค่สองล้อนี่คือไปได้เลย ไปดู อ่า สถานีอื่นๆ แล้วก็สีอื่นๆด้วย ตอนนี้เนี่ยน่าจะมีประมาณสักเก้าคันนะครับว่า อ่า มีครบทุกสีเลย แล้วเดี๋ยวพาไปดูว่าแต่ละสีเนี่ยสวยขนาดไหน ใครชอบ อ่า สีไหนนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้เลยนะครับ วันไหนพาไปขับจริงเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะพาไปนะครับ
โอเคครับตอนนี้เราอยู่ในโหมด สี่ แอล นะครับ Diff Lock นะครับล้อคู่หลังนะครับถูกล็อกให้กระจายนะครับแรงบิดไปสองข้างเท่าๆกันนะครับแต่อย่างที่บอกในบางสถานการณ์ถ้าล้อทั้งสองล้อหลังเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ที่มันลื่นทั้งคู่นะครับมี friction ต่ำทั้งคู่นะครับก็อาจจะทำให้ไม่สามารถผ่านอุปสรรคได้นะครับทีนี้นะครับท่าไม้ตายสุดท้ายนะครับ Rough Terrain Mode ครับ ระบบเริ่มจำได้ว่ามีการหมุนฟรีล้อหน้าข้างหนึ่งนะครับก็เลยสั่งเบรกนะครับล้อข้างที่หมุนฟรีนะครับแรงบิดก็กระจายมาล้อข้างที่มันมีความฝืดสูงนะครับ